รีวิวโปรแกรมดานังฮอยอันบานาฮิล 4 วัน 3 คืน เริ่ม 14,800 บาท พร้อมพักบานาฮิล 1 คืน ไปดูกัน ทริปนี้เราบินหรู full service กับสายการบินเอมิเรตนะครับ แล้วพวกเรานะครับก็จะเดินทางกันในวันที่ 2-5 มกราคมปี 69 นี้ วันแรกบินมาลงดานังใช้เวลาไป 1 ชั่วโมง 40 นาที ก่อนจะเข้าที่พักเนี่ยบอกเลยว่าคืนนี้นอนกันฟินๆ วันที่ 2 เราจะไปล่องเรือกระด้งที่หมู่บ้านกัมทาน อันนี้สนุกและตื่นเต้นมากๆ แล้วจะไปกันที่เมืองโบราณฮอยอัน ชมเมืองเก่ามรดกโลกสวยๆ วันที่ 3 เราจะไปสักการะเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ที่สุดในเวียดนามที่วัดหนินอึงต่อด้วยถ่ายรูปชิคๆที่ซอนทรามารีนาคาเฟ่แล้วไปขึ้นกระเช้าสู่บานาฮิลหลังจากนี้นะครับเราจะใช้เวลาที่นี่จนหมดวันเลยนะ มาถึงตอนเย็นก็อิ่มอร่อยกับมื้อพิเศษบุฟเฟ่นานาชาติและเข้าที่พักโรงแรมบนบานาฮิลกันวันนี้ 1 คืน วันที่ 4 นั่งกระเช้าลงจากบานาฮิลสู่เมืองดานัง ไปแชร์รูปคู่สะพานมังกร สวนเอเปกก็จะไปขึ้นเครื่องกลับที่สนามบินดานังเป็นอันจบทริปทริปนี้นะครับฟรีอาหาร 9 มื้อมีหม้อไฟซีฟู้ดสุดอร่อยให้ด้วย สนใจจองทริปกับเราทักสอบถามเข้ามาได้เลยที่ Quality Express